บัตร เอ ที เอ็ม หมดอายุกูถามจริงเหอะ
ก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปต่อ สถานการณ์อย่างนี้ออกจากบ้านได้เหรอ
อ่ะ คนดูคนดูมาทายกันดิเพื่อนๆว่า สิบ เค ของ อิมเอม จะได้ปืน Beryl เลเวลอะไรอ่ะมาวัดดวงกันดีกว่าว่า อิมเอม ได้เท่าไหร่ผมอะเติมไป หมื่นห้าพัน ผมได้เลเวลแค่ไอ้ผมได้เลเวลสามตอนนั้นนะ
ไป
อะไร มือมึงไม่เย็นเลยห้องมึงร้อนชิบหาย
ไม่ใช่ เอาดวง <laughs> เอาดวงก่อนหนูต้องเอาดวง
เช็คที่ใครพี่เหรอ อ๋อ อ๋อโอเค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 
หนูขอเวลหกเลยได้ปะ
มันมากไปมันเป็นไปไม่ได้หรอกหมื่นหนึ่งอะถ้ามึงได้จริงๆนะมันเกินไป อุ้ย
วางกันนี้ก่อน
เคเค
ก็มาอยู่
บูปรินว่ะ
ก็ได้อยู่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ได้มือแล้ว
ไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
หนูบอกแล้วว่าหนูต้องเปิดมันคืนนี้แหละวันนี้หนูมา
ไอ้เหี้ยกล่องแรกเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย
โอ้ ย
ไอ้เหี้ยของจริงไอ้สัตว์เอาดูนะคนดูทายไว้ว่าประมาณเลเวลสามด้วยงบสิบเค
หมื่นหนึ่งใช่ปะ
หมื่นหนึ่ง
อันนี้คือหกพัน
ตอนเนี้ยเพิ่งเปิดกล่องกล่องแรกยังไม่หกพันเลยเนี่ยแปดร้อย
เอาไว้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 
เมื่อกี้แปดร้อยไอ้เหี้ยดวงดีเกิน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
คนดู หนึ่งจุดหกพันนะ เขานั่งดูหนูอยู่อุ้ยอุ้ย
มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ยังมีทองอยู่
เออไปว่าคุมแล้วเออมันมีทองอยู่
มันก็ยังทองอยู่มันก็ยังทองอยู่
เออ อุ้ย
ก็ยังทองก็ยังทอง
เย้เค เย้เค เฮ้ยกูไอ้เหี้ยมัน ไอ้สัตว์
ของจริง
เฮ้ยไม่มันได้ยากมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเกินไปไอ้เหี้ยแค่ผมนะ หนึ่งจุดห้า หมื่นเว้ยไม่ได้ส้นตีนเลยได้ปืนกระบอกเดียว ไอ้เหี้ยเหี้ยมากแต่ อี พี เอ็ม อ่ะเย็ดแค่นี่เพิ่งพันหก
ไป
มันอยู่ที่ ไอ ดี มันอยู่ที่ ไอ ดี
ไอ้เหี้ย ไม่มันต้องมีช่วงที่หนูไม่พีคบ้างแหละ
เออใช่โพลิเมอร์ เฮ้ยพี่ มัน นั่นไงเนี่ยปากปากพี่กีนเนี่ยนะ ปากพี่อะนะ
สำหรับพี่นะถ้างบ สิบ เค อ่ะหนูทำได้ห้าเลเวลอันนี้คือคือมึง
คุ้มแล้วฮะ
มึงเกินไปแล้วไม่ไม่ใช่คุ้ม
คุ้มละคุ้มละ อ๋อ
สามอะคือคุ้มแล้ว
ดูดีดูดีเนี่ยปากพี่ตบปากสามที เฮ้ยไม่เป็นไรถือว่าได้โพลิเมอร์
อ่าคือถ้าถ้าถ้าอย่างที่พี่บอก
อ่ะยังมา
คือ <laughs> ไอ้เหี้ยคือ <laughs> ไอ้เหี้ยคือตบปากกูทองมาเลยไอ้เหี้ยถ้าถ้าหนูได้เลเวลห้าด้วยด้วยงบแค่
ดวงค่ะ
สิบ เค อ่ะคือมึงโกคือมึงโกคือมึงโก
เจ็ดเค
อ่า
ไอ้เหี้ยกูกู no comment ว่ะ ไอ้เหี้ยมันคือคนที่โชคดีที่สุดตั้งแต่กูเคยเห็นคนเปิดกล่องมาเลยนะเว้ย
มันอยู่ที่ไอดีเว้ย
ไอ้เหี้ยขี้โกงชิบหายเลยอ่ะ
มันอยู่ที่ไอ ดี เว้ยพี่
เอาเปิดต่อดิเอาให้หมดเลยเนี่ยแล้วค่อยเติมตังค์เพิ่ม
เกลือเลย
อ่ะมันต้องมีบ้างแหละมันเป็นไปไม่ได้ถ้ามึงจะทอ่งตลอดอ่ะไอ้เหี้ยคือเหี้ยจริงๆนะเว้ย
โธ มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหนูยังไม่มี
ก็โอเคมันก็โอเค
หนูยังไม่มีลายนี้
ไม่มันไอเชี่ยเปิดสองหมื่นสองหมื่น G point แล้ว G coin ได้สาม
มาเว้ย มามาเว้ย
เฮ้ย
มาเว้ย
โอ้ โหไอ้เหี้ยมันโกงไปว่ะ
โอเค
ไอ้เหี้ยมึงเปิดอย่างเงี้ยมันโกงคนอื่นมากเลยเว้ย
มันก็ยังได้อยู่
คือคือมันไม่ยุติธรรมต่อคนอื่นที่เขาเปิดเลยอันนี้เหี้ยไปจริง
พี่พี่ไม่เห็นว่าไอ้สามพันก่อนหน้านั้นหนู
กรีดไม่กรีดร้องไงพี่เฟิร์สได้วะ
ไม่แล้วหนูเห็นพี่ไหม
ไม่ทองเลย
หมื่นห้าพี่ไม่มีเหี้ยเลยหมื่นห้าพี่อ่ะไม่มันไม่ถูกต้องเว้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแค้นจัด
โอเค
เออมันไอประมาณนี้ยังเข้าใจได้ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่ง
เนี่ยสองสี่ คนมันอิจฉาอ๋อคนมันอิจฉา อุ้ย
อุ้ย
เนี่ยก่อนได้อันนึง
ต้องอุ้ย
อุ้ ย
สองบอกไป
โอ้ย
เฮ้ยไม่มันคุ้มแล้ว
มันก็เฉียดกันอยู่มันก็เฉียดกันอยู่
เออเออคุ้มอยู่คุ้มอยู่เย็ดเค
มันก็เฉียดกันอยู่ มาสองกระบอกสามอ่ะ
เพื่อนเพื่อนว่าในสองรอบเนี้ยเอมจะได้ Beryl ปะ
ได้ได้เห็นไหมทุกคนเชื่อมั่นในหนูหนูต้องไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
อ่ะ เอางี้ถ้าเอมได้อ่ะคือดวงดีสัสๆแต่ถ้าเอมไม่ได้เนี่ยคือเขาเรียกว่าดวงดีธรรมดา
กดนะ
พี่โอนไปแล้วสามพัน
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง
ไม่หรอกมันคนเราอ่ะมันจะดวงดีก็ต้องแค่ดวงดีเว้ยดวงดีสัสๆมันเกินไปเว้ย
ทำไมอ่ะมันก็เป็นไปได้
เอามาดูดิ
โอ้โห
<laughs>
พี่ตบปากต้องตบอีก เออตบปากยัง
ตบแล้วตบไปสามทีปากฉีกหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้
สวัสดีคนดู สองพันห้าร้อย คนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ตบอีกรอบดิ ไม่เต็มใจอ่ะนี่พี่แช่งหนูอยู่ในใจใช่ไหม มาให้หนูหน่อย หนูว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ไหนไหนพี่กดให้หนูดิ
มันต้องมีบ้างคนเราดวงซวยอ่ะ
เออไหนกดไหนกดดิว่าอาจจะต้องแบบเปลี่ยน
ถ้าเอแบบเติมจนเลเวลสิบเลยอ่ะแล้วถ้าแม่งดวงอย่างนี้ตลอดอ่ะผมว่านะไอ้เหี้ยงบไม่ถึงสามหมื่นหรืออาจจะแบบจุดอยู่ที่สามหมื่น
หนูว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว
เจ๊ ให้แม่มากดให้แม่มากดทีนี้ไป confirm
ดวงแม่ต้องมาแล้วแหละดวงแม่ต้องมา
ปึ้ง
สีทอง
โอ้ย
หุย โอเคแม่เอานิ้วอะจิ้มตรงนี้ไม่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 
แม่แม่จิ้มเลย ไม่ใช่ แม่เล่นมุก
เอาแม่เล่นมุก
เอ้ยกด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  เฮ้ยถือว่าโอเค
เฮ้ยได้
โอ้ยจะเอาปืน
เอ้ยอันนี้คุ้มแม่อันนี้คุ้มเอาอีกทีนึงเอาอีกเอาเอาอีกทีนึงกูว่ากูว่าดวงแม่มาละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่
แม่ไปเจิมไว้ให้กินแล้วไงเดี๋ยวมันก็ดีหมดอะ
นะ ไม่ไม่ต้องคลิกแรงก็ได้เจ๊
แม่เล่นมุก
มา ทองมาเร็ว
โอ้
ไม่มาว่ะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบเดี๋ยวเจิมให้
อ่าอีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ได้ได้ได้ เข้าไหมมีน้องโอนให้
เดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
ทอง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 
อุ้ย
ทองทอง
อุ้ย
ทองทอง
อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แล้ว ดี
แม่หนูบอกเลยนะ อันนี้เยอะโอ้โห ไอ้เหี้ย
ไม่ก็รู้ว่าแม่ชอบทองโอ้ยมาเต็ม
ไอ้
เอา
เลย
เหี้ย
แม่เลือกเปิดแม่เลือกเปิด
โอ้โห
อ่าแม่เปิดสีแต่เปิดแต่สีทองค่อยกดทีละอันกดทีละอัน
ไหนเปิด หนึ่งสองสามปืน
เอาว่า
หุย
อ้าวปืนมาหนึ่งสองสามปืนมันต้องสักกระบอกเลยวะ
ไอ้เหี้ย โอ้
ได้อยู่
ยได้อยู่ได้อยู่อีกสองอันอีกสองอันอีกสอง
เฮ้ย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 ขอกระบอกหนึ่งให้มันตั้งสี่แล้วเดี๋ยว บอกหนึ่งมาเร็ว
เฮ้ย ไอ้
สุดยอด
ไอ้เหี้ย
เหลือนี่แหละพี่
อีกกระบอกหนึ่งอีกกระบอกหนึ่ง
อีกกระบอกหนึ่งอีกบอกหนึ่งอีกบอกหนึ่งขออีกบอกหนึ่ง อึ๊บจึง
โอ้ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
เลยได้โอ้โหคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่เจอแบบมึงกราบแม่เลยนะช็อตเนี้ยไอ้เหี้ยดวงแม่สัตว์อันนั้นนะ
อ่ะแม่ เอา แม่โคตรโหด
ไอ้เหี้ยเปิดได้ทองสี่อันเย็ดแค่
ขาดอยู่ห้าร้อย
เฮ้ยแป๊บนึงนะเชี่ยคนดู
หมื่นห้าเลเวลหก
ไม่ทุกคนเห็นภาพปะเรามองดีๆคนดูเห็นไหมคนดูเข้าใจที่ผมจะสื่อไหมทุกคนดูบูปินของ เอ็ม เอ็ม ดิ
เออว่ะ
ที่ที่ที่จะสื่ออะคืออันนี้หมื่นหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่หมื่นห้า
ไอ้เหี้ยหมื่นห้าเลเวลเจ็ดนะเว้ยบูปินโคตรเยอะอะ ตอนเนี้ยอันเนี้ยเราขาดห้าร้อยอะตัดไปก่อนไปดูเลเวลเจ็ดกดเลเวลเจ็ดสีดำห้าพันแปดเอาเงินอะไปซื้อเคสเจ็ดกระบอกเข้าไปเลย
หรือเอาแม่มากดทั้งชุดเลยดีวะ
เฮ้ยแม่บัฟแม่พอแล้วแม่แม่เขามาเจิม
อ๋อแม่มาเจิม
ใช่แม่เขาจะมาเจิมย้ายเขากดต่อเดี๋ยวไม่ขัง
เดี๋ยวไม่ขัง
ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ย
วอร์มหน่อยเว้ย
<laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยกระดูกดังก๊อบเลย ก็เหี้ยนะหนู
ลุยไป หนูขอสี่กล่องเหมือนแม่บ้างไม่ได้เหรอสามจุดห้าค่าธรรมเนียมหู ต้องหอมแก้มเพิ่มพลังจุ๊บเหม่งหน่อยจุ๊บเหม่ง เฮ้ย
อ๋อ
ไปรอบนี้แหละมา
อุ้ยนี่ไง
ความรักของพี่ที่มีต่อหนูมัน
โอ้วันนี้เขาโอนมาสามพันเลยเนี่ย
พี่ดูความรักที่พี่มีต่อหนูดิ
ปล่อยปล่อยไป เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
ไหนกดให้หนูดิ
เปิดยังไงให้มันได้สีทองเข้าใจปะคือทำจิตใจให้สงบหนูอะความคิดไม่ดีจิตไม่ดีมันก็ไม่มีสีทองเนี่ยพี่เปิดแบบสบายๆเดี๋ยวทองก็ขึ้นละ
อ๋อ ค้างเลยนะ
ไม่ไงของดีๆไง
อ๋อ
อ่ามันต้องรอหน่อยของดีมันต้องรอหน่อย ไม่ใจพี่สะอาดอยู่แล้วเนี่ยพี่กดเดี๋ยวทองก็ขึ้นมันก็เซิร์ฟเวอร์มันขาดลาบไงขาดลาบเออมันขาดลาบไปเอารีตาลบี้ให้พี่เดี๋ยวได้เลยสีทองเนี่ยอย่าหาว่าแบบพูดไม่จริงเดี๋ยวคนดูหาว่าผมโม้อีก
บี เอ็ม ของทองสามพันสาธุขอบคุณดาวห้าร้อยดวงนะ บี เอ็ม thank you มากๆกูว่าไม่เกี่ยวแล้วแหละหลักการเนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว ไม่แม่เจิมแล้วพี่กินบอกแม่เจิมแล้ว
แม่แม่เจิมแล้วครับแม่เจิมแล้วให้แม่มา
มา
อ้าวพี่ว่าหนูลงเริ่มหมดแล้วว่ะ
เออหรือว่าหรือมันไม่ได้แล้ววะ
ไม่ได้มีเขาโอนมาอีกสามพันแล้วนี่หนู มันไม่มีคำว่าไม่ได้แล้วตอนเนี้ยมันมีแต่คำว่ามึง
ล้างมือไหมพี่เออว่ะหนูต้องล้างมือวะ
มันมีแต่คำว่ามึงต้องไปต่อเนี่ยหนู
บัตรทองห้าจัดไปจัดไป
ถ้าได้ Beryl สองกระบอกคือคุ้มสัส รอบเนี้ย
มาหนึ่งกระบอก
อุ้ยแต่พี่สัมผัสได้ว่ะตั้งแต่เติมมาสองรอบหลังเนี่ยได้ยากสัสๆไอ้เหี้ยแม่ง
จริง หรือมันรู้ว่าเราเติมเยอะแล้วไงก็เลยแบบเอาออกใช่ไหม มาแล้วเว้ยหนึ่งมาแล้วเว้ยหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย อีกกระบอกหนึ่งอีกฟังนะอีกกระบอกหนึ่งอ่ะเพื่อคืนทุนก่อนและอีกกระบอกหนึ่งอ่ะเพื่อกลับไปเท่าเดิมคือโชคดีมากๆดีสัสๆคือเอาง่ายถ้าได้สองกระบอกเนี่ยคือดีสัสๆแต่ให้หนึ่งกระบอกคือคืนทุนคำว่าคืนทุนก็คือยังโชคดีอยู่
อันนี้คือเป็นฝ่ายขาย pubg วะเนี่ย
ก็ได้สปอนเซอร์อยู่นะ เอาไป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 
ไม่มันต้องขั้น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 
เอาต้องขั้นก่อนต้องขั้นก่อนต้องขั้นก่อนขั้นสองทีไปแล้วได้ Beryl กระบอกนึง ไม่งั้นจะได้เป็น partner
บัฟพี่เป็นต่อบัฟพี่เป็นต่อ
<coughs>
โอ้ย
อุ้ย พี่เป็นต่อครับผมบัฟพี่มาแล้วพี่ชายผมว่าในสองกระบอกนี้ต้องมี Beryl กระบอกหนึ่ง
เฮ้ พี่เป็นต่อสุดยอด
ดิว
นี่ห้ามเบอร์ดิวสองนะ
คุ้มแล้ว <laughs> ถ้ามีสองกระบอกกู
หนูชอบพี่กินมาปีกว่าไม่เคยส่งดาวให้พี่กินเลยค่ะจู่ซิ่งขอบคุณดาวสี่สิบดวงค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งหนูถึงเวลแปดแล้วอะ
เออไหวเฮียไม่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 หนูนับไม่ได้หนูจะนับว่าตัวเองถึงเวลแปดไม่ได้ หนูไปย่อยก่อนไปแล้วรีบ up level ดังนิ่งอีก
หนูหนูย่อยหมดแล้วไม่ใช่หรอหนูย่อยไม่เสร็จหรอ อ๋อเออใช่
ทำอะไรอ่ะ มึงยังไม่ได้ย่อยเลย
แบงค์อยู่แบงค์อยู่
อ้องใส่อีก
<laughs> แบงค์อยู่
ทำตัวอ้องอีก
จบการตลาดเออพี่จบการตลาดมาใช่ไหมจริงๆไอที่บอกเขาว่าแบบกศนกศนเนี่ยความจริงคือแอบเรียนมันก็เหมือนพวกที่แบบเฮ้ยแกเราไม่ได้อ่านหนังสือมาทำข้อสอบไม่ได้แน่ๆเลยแต่ความจริงก็คือแบบ top ห้องหมดไปเท่าไหร่แล้วสองหมื่นหนึ่งค่ะของขวัญที่จะให้เอมล่ะเออจริงมันจะสักเท่าไหร่พี่อาร์มขอบคุณดาวสามพันดวงค่ะขอบคุณมากไปหนูเปิดเลยไม่รอละ
โอ้ย เอาดิลุยต่อ
ไปลุยบัฟพี่อาร์มมาว่ะไปไหนดูขอดูพลังบัฟพี่อาร์มหน่อย อันนี้แค่แบบต้อนรับ ต้อนรับ
sample sample
ต้อนรับ
อุ้ย
อ่ะมาแล้วมาแล้วนิดนึง
ถ้าได้ Beryl สองกระบอก
ก็ได้อยู่
ถ้าหนูใช้คำนี้ว่าอันนี้ได้อยู่คือหนูมองไปเวลเก้าแล้วตอนนี้
มันก็ต้องสิบแล้วแหละมันก็ต้องสิบแล้วแหละ
พอแล้ว ถ้าถ้าเข้าเนื้ออีกไม่ไหวแล้วนะต่อจากเนี้ย
โห พี่อาร์มป้าพี่อาร์มต้องเรียกพลังพี่อาร์มหน่อยแล้วแหละเวลสิบไหมนี่ยังไม่ถึงดิพี่นิวพี่นิวสนใจไหมคะขอสิบบาทก็ได้นะชนขอบคุณ support ค่ะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวnhooimaimอยู่กันไปนานๆนะคะ
อุ้ย อุ้ยรอบนี้ทำไมเกลือ
พี่อยากจะเปิดไหม รอบนี้เกลือมากเลยอ่ะเปิดได้อีกแค่สองรอบเท่านั้น
มันต้องหนูคนเดียวแล้วตอนนี้จะไม่มีลงพี่เข้าไปเกี่ยวแล้วไป ต้องหนูเปิดต้องหนูเปิดตอนนี้ต้องหนูเปิดแล้ว
เนี่ยเจ็บด้วย จิ้มจอ จิ้มทันปะวะต้องจิ้มก่อนหู
อุ้ย
พี่อาร์มใช้ได้เนี่ยพี่อาร์ม
<laughs>
จูจูเปิดเต่างอยให้หนูเปิดหมากัดดีกว่า
น้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วย อย่าปล่อยให้หมามันกัด
<laughs> โอ้โห
โอ้โห
หรือว่ามันจะไม่ใช่แล้ววะเฮ้ยคนดูเชียร์มาขนาดนี้มันก็ต้องเพื่อคนดูดิวะ
เออเขาส่งดาวมา
ก็ได้อยู
อ่าโอ่เคโอเคทรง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 แต่ไม่ได้ดีใจ่มากถ้าดีใจคือ
ก็ได้อยู
Beryl
สี่ ไม่รอแล้ว โอ้โห เอ เค เททองอ่ะโอ้โหพี่
เออ
โอ้โหพี่ ไม่ว่า
เอาเอาเอาสีนี้ของมันต้องมีหนู โอ้โห
หรือเราต้องสิ้นหวังวะสุดท้ายแล้ว
ต้องมีแล้วล่ะ
ต้องมา ต้องมาได้อยู่สองกระบอกไป
เออแต่เอาจริงถามว่าดีใจไหมก็ไม่ค่อยดีใจนะเว้ย
นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ โอ้มาเถิดนะก็เลยแม่มา บอกพี่โฟกเลยนะว่าเต่างงเต่างอยอะ หมดแล้วมันรุ่นของพี่เอกชัย
Beryl หนึ่งกระบอกนี่คือจบเลยนะ
สะสมแต้ม all member ไหมครับ
<laughs> สุดแม่อะโอเคแม่เอานิ้วอะจิ้มตรงนี้ไม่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 
แม่แม่จิ้มเลย ไม่ใช่ เออ
โอ้ยได้มีดวงเข้ามาแต่ดวงยังไม่ถึงว่ะไปต่อ
ไปต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหน่าจะรอหน่อยเนาะ
<laughs> รอหน่อยก็ดีรอหน่อยก็ดี
เออน่าจะรอหน่อยเนาะ
นะครับ ประมาณนี้
ได้บูปินมาอันหนึ่ง
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดเหลือรอบสุดท้าย The last one พี่
ใจเย็นหายใจก่อนหนูเว้นไปก่อนนะคุยคนดูก่อนไปเราค่อยเปิด
หนูจะเปิดแล้วนะ
เอาแม่งไปสัตว์
คนละเปิดคนละเปิด
อ๋อโทษทีคนดูแม่งยังนิ่งอยู่ที่ สองจุดสี่เค กูถามจริงๆเถอะวะเวลานี้
หนูแลกบูปินก็ได้ไม่เป็นไรเฮ้ยไม่พอปะวะ
ไม่หนูไปย่อยก่อนแล้วคำนวณก่อนอ่ะเปิด ไม่เปิดจอก่อนสิ
ลืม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 
เอ อไม่รู้เรื่องเลย
Beryl สามก็บอกไป ส่งท้าย
มากไป ครบแล้ว
ก็ยังได้อยู่
เก็บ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 แต้มไหม อ่ะไปไปย่อยก่อนไป ที่เหลือซื้อไอเคแล้วนี่หนูแลกบูปินเลยหนูแลกบูปินเลย
หมดแล้วหมดแล้วใช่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  สามปะหนูมีสิบเอ็ดหนูมีสิบเอ็ดแล้วต้องใช้สิบสี่
สี่ดิ อ่ะสาม
ที่เหลือทำอะไรได้เอาไม้นี่ไหมเผื่อได้ปืนไง
เก็บไว้ก่อน
ได้กี่อันเนี่ยหกสิบ เปิดได้หกรอบหกกล่อง
ทีละกล่องไป
เฮ้ยหนูมี เอ เค กระบอกหนึ่งมีไปอยู่เดี๋ยวเอาไปขายซื้อได้
พี่จะรอเหรอ
ไม่ต้องรอมันเข้าเลยมันเข้าใน Steam Wallet เลยมันมันเป็น skin เก่าที่มันตั้งอยู่แล้ว ซี เอส อะไรนะที่ต้องรอเจ็ดวัน
หนูกดทำไมอ่ะ
อ้าวเกินเนาะ
หนูใช้ point ตัวเองอยู่ลูก
พี่ก็ไม่เตือนหนูเลยเนาะกูก็กดเพลิน
กดไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
มองหน้าพี่อยู่ไง
กูก็งงว่ากดทำไมวะ
เดียวใช่ใช่มีเยอะยังไงก็ใส่ได้แค่ skin เดียว เอ็ม สิบหก อันไหนอ่ะอันนี้เหรอเออเรามี เอ็ม สิบหก อันนั้นแล้วนี่หว่าเออว่ะมินิก็ซื้อคืนได้นี่หว่าจัดไปคนดูครบ เราต้องแบบอัพเงียบๆแล้วให้พี่กินเข้ามาเห็น
ได้ไหม เย้ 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 ทำไงหนูได้อะ
อ๋อหนูแยกของตัวเองทิ้งหมดเลย
เราเอาไปซื้อใหม่
ไม่ซื้อแล้วบางอันอ่ะไม่ได้ใช้ไม่สวย
อืม
ทิ้งไปเถอะคนดูบอกว่ามันก็ใส่ได้แค่ skin เดียวก็ถูก
อืม
ย่อยแม่งเลยละกัน <laughs> ขอบคุณคนดูมากดูคำนวณค่าเสียหายก่อนอันนี้แบบราคาแบบเป๊ะเป๊ะยันทศนิยมเลยนะ
สามสิบเก้าเค กูจบไปแล้ว
หนูทำลายสถิติ